โทนเนอร์ตัวนี้คือแบบเป็นไวรัลแบบฮิตมากๆใช้ได้หลายวิธีนะคะ สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn กันแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะอย่างที่หลายๆคนอาจจะเห็นตามหัวข้อคลิปไปแล้วนะคะกิฟก็จะมารีวิวโทนเนอร์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าโทนเนอร์ตัวนี้คือแบบเป็นไวรัลแบบฮิตมากๆกิฟเห็นแบบหลายๆคนรีวิวโทนเนอร์ตัวนี้เยอะมากๆเหมือนกันนะคะแล้วโทนเนอร์ที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะก็จะเป็น I'm From Rice Toner ตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวกิฟอาจจะขอเรียกว่าง่ายๆว่าโทนเนอร์ข้าวแล้วกันนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่า I'm From เนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์สกินแคร์ของเกาหลีนะคะจริงๆเขามีลายสกินแคร์หลายตัวนะคะพอเห็นโทนเนอร์ข้าวอันนี้นะคะก็แบบไม่พลาดที่จะแบบว่าต้องหยิบมารีวิวนะคะเรื่องความพิเศษของโทนเนอร์ข้าวตัวนี้เลยนะคะทุกคนเขามีสารสกัดจาก rice extract ถึง 77.78% นะคะแถมยังมี niacinamide ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะปลอบประโลมผิวทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแถมยังช่วยเหมือนแบบว่าปรับสมดุลความมันที่ผิวด้วยแล้วยังมี Japanese Elm Bark Extract นะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบต่อต้านการอักเสบแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งโทนเนอร์ข้าวอันนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะอย่างกิฟที่แบบว่าเป็นคนที่ผิวหน้ามันแล้วก็เหมือนแบบผิวแพ้ง่ายด้วยบางช่วงเนี่ยมันก็ชอบมีความแห้งๆเป็นจุดๆนะคะก็คือใช้ตัวนี้ได้ไม่แพ้นะคะตัวนี้ของเขาเนี่ยไม่มีสารที่ทำให้แบบระคายเคืองนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแอลกอฮอล์นะคะพาราเบนซิลิโคนหรือแบบสเตียรอยด์ไม่มีการแบบแต่งสีกลิ่นหรือแบบใส่น้ำมันหอมระเหยใดๆนะคะทุกคนฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายนะใช้โทนเนอร์ตัวนี้ได้แบบแน่นอนนะคะก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์หลังจากที่กิฟใช้โทนเนอร์ตัวนี้มานะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าจริงๆโทนเนอร์ตัวนี้ของเขาอะใช้ได้หลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นจะใช้เป็นโทนเนอร์ตามชื่อเลยก็ได้หรือว่าจะมาใช้เป็นแบบน้ำตบอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าอย่างเวลาที่กิฟใช้เนี่ยก็คือจะมีอยู่2วิธีไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยลงที่ฝ่ามือเลยแล้วก็ค่อยๆแบบว่ามาทาที่หน้านะคะหรือจะเทลงบนสำลีก็ได้แล้วก็คือค่อยๆมาทาที่หน้าเหมือนกันถ้าช่วงไหนที่กิฟมีสิวกำลังจะขึ้นหรืออะไรอย่างงี้นะคะแล้วถ้ากิฟใช้สำลีอ่ะกิฟก็จะเอาสำลีมามาร์กไว้ที่แบบบริเวณที่สิวมันขึ้นนะคะประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็เอาออกประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูผลลัพธ์หลังจากที่กิฟใช้ตัวนี้ไปเลยค่ะว่าแบบผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงนะอันนี้นะคะก็คือจะเป็น day 1นะคะที่กิฟใช้โทนเนอร์ตัวนี้ของ I'm From นะคะก็จริงๆถ้าก่อนใช้ก็แบบเขย่าขวดน้องเขานิดนึงอย่างนี้นะคะ ค่อยๆถูไปอย่างนี้ ถ้าณตอนนี้นะคะ feel ที่รู้สึกก็คือมันแบบมันไม่ได้เหนอะหนะหน้ามากนะ เป็นประมาณนี้เลยณตอนนี้เลยก็คือกิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะที่ผิวนะแล้วกิ๊บรู้สึกว่าตัวนี้ของเขาก็คือซึมไวนะคะสภาพหน้าอย่างที่ลงก็คือเป็น feel ประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยววันนี้นะคะกิ๊บจะมาใช้โทนเนอร์ข้าวของ I'm From ตัวนี้นะคะกับสำลีนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะ แล้วก็เหยาะๆลงไปเลย จริงๆถ้าเวลาที่กิ๊บใช้กับสำลีมันก็คือแบบมีหลายวิธีนะเราจะมาแบบแต้มไว้แบบว่า5จุดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนับตรงนี้เป็น1 2 3 4 5แบบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะแต้มแค่แบบว่า2จุดตรงหน้าแก้มอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันก็คือถ้าสมมติว่าช่วงไหนกิ๊บหน้ามีสิวนะคะกิ๊บก็จะเอาอันเนี้ยมาร์กไว้บริเวณที่แบบสิวมันจะขึ้นซึ่งตอนเนี้ยมันจะเป็นช่วงประมาณตรงนี้ที่มันจะขึ้นมาแบบว่าเป็นแข็งๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอกิ๊บเช็ดเสร็จนะคะกิ๊บก็จะมามาร์กไว้ตรงประมาณตรงนี้นะ แต่วันนี้กิ๊บอาจจะใช้แค่แบบว่า2แผ่นแล้วก็แบบแปะทิ้งไว้ แล้วก็กิ๊บก็จะชอบติดเอาด้านที่ไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้เช็ดนะคะสลับใช่ไหมแล้วก็มาร์กไว้เลยนี่ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน คืออย่างกิ๊บว่าเป็นคนที่แบบผิวหน้ามันก็จริงแต่ก็เป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะตัวนี้กิ๊บก็แบบใช้ได้ไม่มีปัญหานะ ก็อย่างอีกด้านหนึ่งถอดของเขา อีกด้านหนึ่ง แปะไว้ถ้าอย่างเวลากิ๊บแบบมาร์คทิ้งไว้ใช่ไหมกิ๊บจะมาร์คทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็เอาออกนะคะระหว่างที่รอนะคะก็อาจจะแบบหาอะไรทำแบบดูมือถืออะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆฟังเพลงอะไรอย่างงี้ไปก็ได้นะถ้าเกิดว่าครบเวลาแล้วนะคะก็เอาออก แล้วก็ตบๆแบบนิดนึง อันนี้นะคะก็เป็นวันที่5ที่กิฟใช้โทนเนอร์ข้าวของ I'm From ตอนนี้นะคะทุกคนแล้ววันนั้นนะคะที่กิฟใช้ไปใช่ไหมคือสิวตรงนี้ของกิฟมันแบบว่าเป็นสิวอักเสบที่มันจะแบบแดงๆพอเหมือนพอวันนั้นใช้ไปแล้วคือวันรุ่งขึ้นกิฟรู้สึกว่าไอ้ความแดงตรงนั้นอะมันไม่ได้แดงเท่าแบบตอนแรกๆที่กิฟเห็นแล้วอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าตอนนี้มันช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบอะไรอย่างงี้ได้ดีนะคะทุกคนมันก็ยังมีสิวอยู่นะตรงนี้ทุกคนเห็นปะคือแบบ มันเป็นสิวแบบเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยกิฟก็คือจะมาเทลงที่มือแล้วก็คือทาที่หน้าไปเลย มันก็จะแบบมีหยดลงบ้างนะคะประมาณนี้นะหรือว่าค่อยๆเช็ดแล้วก็ทาที่หน้าไปเลย แล้วก็ตบๆนิดนึงถ้าแบบใช้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ก็คือจะเป็นสภาพผิวหน้าหลังจากที่ใช้ไปนะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นวันที่7ที่จะมาใช้โทนเนอร์ตัวนี้กันนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวกิฟก็จะมาใช้แบบเป็นเทลงที่มือเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทาไว้ที่หน้าเลยทุกคนค่อยๆทาค่อยๆปาดไป แล้วก็ถ้าตรงไหนที่เหลือนะคะก็ที่มันเหลืออยู่ที่ฝ่ามือใช่ไหมมาทาคอด้วยก่อนหน้านี้ที่วันนั้นกิฟมีสิวตรงนี้ที่เหมือนแบบมันเป็นเม็ดแบบเหมือนเป็นสิวอักเสบที่แบบจับไปแล้วมันจะแข็งๆอย่างเงี้ยผลพอใช้ไปใช่ไหมรู้สึกว่าความแดงตรงเนี้ยมันค่อยๆแบบว่าลดลงอะทุกคนแล้วตรงเนี้ยมันก็แบบไม่ได้เป็นก้อนแข็งๆอย่างนั้นแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวหลังจากที่กิฟใช้ตัวนี้ไปโทนเนอร์ตัวนี้ของเขาเนื้อซึมไวนะคะ แบบว่าไม่เหนอะหนะที่หน้ามันไม่ทิ้งความหนืดหรือแบบเหนอะหนะอะไรอย่างนี้ที่หน้าแล้วก็คือตัวเนี้ยแบบว่าทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นแบบเห็นชัดตั้งแต่แบบว่าแรก ๆที่ใช้เลยนะคะแล้วตัวเนี้ยก็คือช่วยในเรื่องของทำให้ผิวดูกระจ่างใสด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าใช้ไประยะหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะที่กิฟใช้เนี่ยกิฟมีใช้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถทาตอนเช้าเป็นตัวแรกก็ได้นะคะ แล้วเราก็แบบอาจจะมีทาแบบว่าสกินแคร์บำรุงตัวอื่นแล้วก็กันแดดอะไรเงี้ยแล้วก็คือไปแต่งหน้าต่อได้นะคะ ตัวนี้มันไม่กระทบเมคอัพนะคะ ทุกคนก็คือสามารถแบบแต่งหน้าต่อได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจโทนเนอร์ข้าวตัวนี้นะคะ คือ I'm From เขามี Official ในไทยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ในแบบ Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะ ไงก็ลองไปดูแบบว่าแบรนด์ I'm From กันได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะพอเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจโทนเนอร์ข้าวตัวนี้อยู่บ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ จะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกิฟมาตอบให้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ